มันหอดเนี่ย
นี่ครับ ต้มหน่อไม้หน่อไม้หยัง
หน่อไม้หยัง หน่อไม้บงมั้งเป็นว่า
โอเค นี่ครับต้มหน่อไม้บง หน่อไม้บงนะครับฤดูนะครับ
นี่ เขากินกับตำหุ่งนี่นี่เขากินกับตำหุ่งนี่นี่นี่พิเศษนะแม่นี่ตำหุ่งนี่นี่ตำหุ่งนี่ตำหุ่งเด้อนี่
กับตำหุ่ง
ตำหุ่ง <coughs> ส่วนต่างๆมันก็มีหลายอย่างเนาะ
<laughs>
ผู้ซีมถ่ายผู้ซีมนั่น
อันนี้รอชิมครับ
ผู้ซีมเด้อ
เจ้าบ้านครับเจ้าบ้าน นี่ครับต้มหน่อไม้บงบ้านเขาถ้าไปเป็น Luk Esan แท้ต้องได้เคยกิน อันนี้เราต้มกันเองนะครับต้ม ใส่ยังแน่หมอน
โอ้ยใส่แต่น้ำเนาะไม่ใส่อย่างไรเลย
ใส่น้ำครับต้มใส่น้ำใส่เกลือ
ใส่น้ำก็เกลือ มันแสบเลยนะมือนัวทีเด่นเนี่ย เนี่ยใส่น้ำเขาอย่างนั้น
หน่อไม้บงเพราะฤดูฝนนี่หน่อบงออกหลายเอาเดี๋ยวหน่อไม้บงมาต้ม
ผู้ใดอยากได้หน่อไม้บงติดต่อได้ 0879478671
ครับผม
ย้ำ
ย้ำ
ถ้าใครอยากได้หน่อไม้บง
อืม
0879478671
โอเคครับ
อย่าลืมนะครับ ติดต่อได้
อยู่เขตไหนอยู่เขตไหน
เขตคำม่วงครับผม
คำม่วงนะครับคำม่วงกาฬสินธุ์นะครับ
คำม่วงสามไทยกาฬสินธุ์
โอเค นี่ครับหน่อบง สดๆเอามาต้ม
อันนี้มันเป็นแค่นอนางดีดมันซื้อครับอันนี้เป็นแค่นอนางดีดมันซื้อ
ต้มแล้ว แล้วจะกินกับส้มตำครับ โอเค
ถ้าไปแท้ๆมันจะมีนอใหญ่นอนางดีดใหญ่ซ้ำแขนนี่ครับมี นะครับเนาะ อันนี้ผมพี่เซนไปเบิ้งนะครับ
เจือยังซิมให้เบิ่งกันนะ
หอน
ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับตอนนี้
อันนี้มัน
กูว่า2 ชั่วโมงหรือมั้ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวหามีก่อนครับ โอ้มีด้วยพี่
นี่ครับเราจะกินกับตำฮุง ซิมใส่กับตำฮุงเนาะก็อีกครั้งเนาะ
โอ้เดี๋ยวโอ้เฮียเดี๋ยวโอ้ตาย
โอ้ย ใจเย็นใจเย็น
เสียรสชาติเลย นะครับเด้อ โอ้พี่อันตัด พี่แล้ว
เอานอนน้อยๆก็หันมันยังจืดไหม
โอ้น้อยใหญ่
เอานอนใหญ่เลยวะเอาโชว์นอนใหญ่เลย
มันห่อนเดี๋ยวเด้อ
โอเค
พี่น้องซิมน้อยบง มาสามไทยขมวงเลยนะครับเด้อ
ครับผม <laughs> นี่ครับหน่อไม้บงแต่ว่าอันดับหนึ่งหน่อไม้นี่เขาว่าหน่อไม้ไรแสบสุดตัวเขามีหน่อไม้บง
เดี๋ยวครับเดี๋ยว แมน
เอาหน่อไม้บงก็ได้แกงก็แสบครับ
บอมในนี้ ตอนน้องไม่ไร
<laughs>
ใกล้แล้ว
ได้ไหนโอเคครับใกล้ได้แล้วมั้ย เจือยัง
บอ
ทำอีกครับอันนี้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วอันนี้2 ชั่วโมงแล้ว
แล้ว
ต้มอีกต้มอีก
ต้มอีกสองน้ำ
โอเคโอเค
อีกสองน้ำแล้วครับเนาะเดี๋ยวจะได้พบกัน
นะครับ นี่
เขาต้องตำให้พริกมันแหลกนะ มึงอย่าเมื่อนตาแห้งหลาย คนไทยทำกันเลย นี่ฟงขอตานี่ฟงขอตา
ตักตำไปตำไป ตำแหลกหลายมันสิเผ็ดหลาย
นี่นะบัดนี้นะต่ำ แดกแล้วเนาะ เขาต้องใส่เส้นหุ้งได้บัดนี้ เนาะ
โอเค
ใส่หุ้ง
อันนี้สูตรบ้านเฮา
สูตรบ้านเฮาแหละ สูตรภาคกลางเขามีหรอก
สูตรทางอื่นบางทีเขาอาจจะตำใส่เครื่องเรียบร้อยเด้เขาจังเอาเส้นมะฮุ่งลงสุดท้าย
ก็แล้วแต่สูตรทั้งอื่นเนาะ
สูตรไผสูตรมัน
สูตรไปสูตรมัน
โอเค
นั่นดี นี่ได้ล่ะ เดี๋ยวนะครับเด้ออันนี้คือปลาแดกบ้านเฮาเนาะเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ หอมแต่นี่
โอ
มีหอดควายถึกตู้แล้วนี่
้สุดยอด
นี่มีควายหอดควายถึกตู้
มันต้องมีอันหนอนมันจังแม่นปลาแดก
แม่ก็แม่ปลาแดกเขาต้องใส่ อันนี้คีบ โอ้ นี่สกปรกครับเนาะ
กิน ด้วยล่างไว้ใช่ไหม
นี่เนาะ นี่เขาต้อง เข้าไปปึ๊บเนี่ยเขาเอาน้ำเข้าไปแน่นะ
ใส่ตอนพร้อมใส่น้ำพร้อม
อุ้ย เขาต้องบังโอ้ยเอียงควายถึกตู้หลายใส่บัด <laughs> เอาเจ้าก่อนขึ้นนายเกียร์เลยเขาโซเชียลเลย
โอเค
ตัดออกแน่จังหน่อยเด้อเอาเอ้ย
อืม ปลาแดกแซ่บต้องมีหนอน โอ้หัวลงหลายตัวแล้วรุ่นนั้นเอาเลยตำมันใส่รส
โอ้ นี่แหละ ยำแมงเลยบัด
อ่า
ใส่อย่างแน่
เขาจะตั้งชื่อคลิปว่าตำบักหุ่งต้มหน่อไม้ ใส่หนอนหน่อย
แม่
นะ
อันนี้คือมีดเด้อ ถ้าว่าดีก็เจอมีดเด้อ
โอเคโอเค
<laughs> เอาบีบใส่ ตำหุ่ง โอ้เข้าตากูแล้ว
อันนี้เป็นการบีบบักนาวออกจากโคกนะครับผมเป็นบีบบักนาวของในโคกมากอกมากอก
<laughs> กองเนาะ
อืม
<laughs> ใส่ละ
อ๋อ
หมูกรอบเฮีย โอ้นี่
อืมนี่แหละนี่คือมะกอกครับ
อันนี้คือหมูกรอบนะครับเด้อ หมูกรอบ หมูกรอบกันนี่มันสิเหมือนยามมันน่ะเด้
แมน
แต่ว่าเพิ่นอัดตู้ ใส่ตู้แช่ไว้นะตู้แช่แล้วให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่นี่ตู้แช่นะครับเด้อตู้แช่นี่ล่ะ
อ๋อ เออ ตู้แช่
ตู้แช่
ตู้เย็นเพื่อนตู้เย็นนี่
นี่ตู้แช่
อ๋อนี่ตู้แช่
เพิ่นใส่ตู้แช่นี่นะครับเด้อดีอันนี้มันก็ยังคงสดคือเก่า
สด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 
คือเก่านะครับเนาะ
หอมหอม
ไปเรื่อยละที่เฮาบัดนี้ขาดหยังเนาะบัดนี้น้ำปลาเนาะครับพี่น้อง ใส่อีกจักหน่อย เป็นตะเคียมไปหนาได้บัดนี้เฮาโคโลได้บัดนี้
โคโล เรียกว่าโคโล
โคโล
โอ้ย สุดยอด ซิมหมอที่นี่เห็นไหม
เดี๋ยว คืออย่างในงานบุญนี่ไหม
สมพ่อปะ
เอ้าที่เบิ่งกันนะ สมบ่ พอดีบ่
นี่หรอ
<laughs> พอดีบ่
พอดีพอดีพอดี
พอดี พอดีนะครับเด้อ
โอเคโอเค
อันนี้พอดี
โอ้พอดีเลยพอดี
สมานฉันท์กันแล้ว อันนี้เป็นต่อไปเป็นตักได้บัดนี้ ตัก
จับจับจับ
นี่นะครับเนาะเป็นเมนู
เสร็จเรียบร้อย
ที่สุดเด็ด ในมื้อนี้ มันออกหลายคลิปเลยละ มื้อนี้
<laughs>
คือ
ร้านไรไรมือร้านไร
ครับ โอเค
เป็นคลิปกับปูเอ็นแล้ว
มาตักกัน มาใหม่แล้วนี่
เดี๋ยว หน่อไม้
นี่ครับหน่อไม้บง
บง หน่อไม้บงมันเฮา
ครับผม
เดี๋ยวไปลองซิมกันเลยครับมื้อนี้ รู้สึกว่า อีสานมันเฮานี่มันมีแนวกินหลายแบบหลายอย่าง
ครับผมรับรอง มาจาก
มีคงต้องครับ
ธรรมชาติเต็มๆเลย
มึงอย่าว่าเพื่อนเพิ่นเด้อกอดเด้อ เพิ่นโรงเรียนอยู่เด้อ <laughs> เพิ่นขอซ่านเด้อ
เฮ้ยไม่ใช่เราหมดไปหรือเปล่า
เอาไปชิมก่อนทำก่อน
เอา
ครับ
นะครับนะ
โอเค นี่ครับ
นี่นะครับเด้อ
โอเคครับ
กับแกล้มสุดอีสานบ้านเฮา
เอาจัดชิมไปเบิ้งอันนี้มีปูครับ
บ่เล่าดอกบ่เล่าดอก คลิปนี้เฮาบ่เล่า
เอาแล้ววะเอาภาษาบ้านเฮา
บ่เล่าแล้ว ภาษาบ้านเฮา
มากินกับปูเอ็น
เป็นไงท่านโอ้ท่านที่กินอยู่กำลังบิดขาอยู่
เอาซิมไปไหม นะครับ
เดี๋ยวนะครับเด้อ
แต่ตำหูเขานี่โอเคแล้วสุดยอดเลยแซ่บ กินกับปู อันนี้ปูปิ้งครับปูปิ้ง
ปูหนึ่งปูหนึ่ง
บริหนึ่งปิ้ง
หนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งจ้ะ ครับ
สุดยอด
ฟังเสียงกินกับปนกบปน
อันนี้แมนทุกอย่าง
ตำแก้วแมงดานี่แซ่บครับต้มหน่อไม้
ได้หมดอิหยังก็ได้นี่ ถ้าเป็นเรื่องสิมันบ่ทันได้อันนี้เด้ มันยังสีขมอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าไปกินนะ
ขมบ่ตอนนี้ขมบ่
ตอนนี้บ่เป็นปานใดอื่นมันขมในปากอยู่
แต่เขากินกับตำฮุง
เดี๋ยวพาเครื่องก่อนเด้อ
ต้มได้ประมาณ2 ชั่วโมงครับตอนนี้ แต่ว่ามันอาจจะหันแบบ
แมนแมนแมนเอาแบ่งกันเนี่ยแบ่งกันได้
โอเคโอเคชิมก่อน
เย่ป่ะ
แอนมันจืดว่าไหม
มันจืดมันจืดมันจืดนะครับเด้อ
แต่หอมครับ มันจะหอมกินหน่อไม้แบบ ธรรมชาติ
แมนธรรมชาติ แต่ว่าตำหุ่งนี่ก็สุดยอดสุดยอดอีสานมันเฮา
ต้องตำแบบนี้นะครับ
ถ้าคนอยู่กรุงเทพถ้าได้พ้อคลิปนี้ อยากให้คิดฮอดอีสานมันเฮาเด้อครับเด้อ สิกินหยังก่อนเนาะกินเหล้าหรือกินหยังก่อน
เอาก่อนนี่
มันดังกุบกับกุบกับ
เห็นไหม